สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตั้ง APK ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโปรแกรมแตกไฟล์ก่อนนะ โปรแกรมแตกไฟล์นี่ ส่วนมากจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ZArchiver นะครับผม แล้วก็ โปรแกรมแก้ไขข้อความ Notepad นี่เขาไม่ค่อยใช้กัน เขาใช้เป็น Quick Edit ปะ นี่นะครับ โอเค แล้วแต่ความถนัดนะจริงมันก็ใช้ได้เหมือนกันถ้าใช้เป็นนะ โอเค ตอนนี้เรามี 2 ตัวนี้แล้วนะครับ โปรแกรมแตกไฟล์แล้วก็ โปรแกรมแก้ไขไฟล์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ เข้าไปดาวน์โหลดก่อน อุ้ย อะไรเนี่ย gtataro.net net โอเค ก็สำหรับใครที่จะดาวน์โหลดก็เข้าที่เว็บนี้ได้เลยนะครับ gtataro.net นะครับ ไปที่เมนูดาวน์โหลด จากนั้นก็เข้าที่ มือถือนะครับ เล่นผ่านมือถือ จากนั้นก็ไปที่ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวเกมมือถือDX นะครับ ให้โหลดเป็น Data ก่อนแล้วกัน เพราะว่า Data มันไฟล์ใหญ่นะครับ โหลดทิ้งไว้ จากนั้นก็ กลับ อันนี้โหลดหรือยังวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เริ่มต้นดาวน์โหลด โอเค อันนี้น่าจะโหลดแล้วนะ จากนั้นเราก็กลับนะครับ กลับไปโหลด APK เน็ตผมก็ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่า รู้สึกมาโหลดในมือถือเนี่ยมันจะจำกัดความเร็วเอาไว้นะครับ มันจะ กักเก็บพลังผมเอาไว้ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการดาวน์โหลด เสร็จสมบูรณ์ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยนะ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ โอเค จากนั้นก็ไปที่ตัวจัดการไฟล์ครับ อ๋อ อันนี้เหรอตัวจัดการไฟล์ อ๋อ เข้าในอันนี้ก็ได้ แล้วผมจะโหลด ZArchiver มาทำไมวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ก็ เข้าอันนี้แล้วกัน ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมี ทำไมมันเป็นไฟล์ bin วะเนี่ย แปลกมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เป็น โฟลเดอร์ตัวเกมให้เรา Copy นะ Copy จากนั้นเนี่ยเอาไปวางใน Android ครับ เข้า Android ปุ๊บก็คือ เข้า Android ไม่ต้องเข้า Data หรือ OBB นะครับ วางเลย วางหน้า Android นี่แหละนะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปใน OBB หรือ Data ไม่ต้องเลย <laughs> วางข้างหน้าเลย จากนั้นก็ กลับไปที่ตัว APK นะครับ ก็ ติดตั้งได้เลยนะ APK โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะ ว่ามันเล่นใน ตัวจำลองได้หรือเปล่า นี่เป็นตัวจำลองนะครับ เข้าเลยแล้วกัน อ่ะผมลืมเปลี่ยนชื่อเลย <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ เหมือนว่าจะเข้าได้นะ เข้าได้นะครับ ไม่พบข้อมูลในระบบคืออยากให้ทุกคนไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะ อย่าไปเข้าแบบนี้นะครับก็คือ วิธีเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวบอกวิธีเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับก็ เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้ Android APK ไปที่ SAM นะครับแล้วก็ Setting ผมไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช้ Quick Edit ในการแก้แล้วกัน อุ้ยเกิดข้อผิดพลาด ฮะเกิดข้อผิดพลาดเหรอเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ Setting อันนี้เป็นชื่อที่เราต้องแก้นะครับผมจะ test apk dx 555โอเค เราต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับ <laughs> อะไรเนี่ย Shopee โฆษณา Shopee เปลี่ยนชื่อตรงนี้แหละนะครับผม แล้วก็ต้องกด save ด้วยนะอย่าลืมกด save เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับ จัดไป ก็ค่อนข้างง่ายนะวิธีการติดตั้งอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่า ก็ลองดูอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน รหัส ตั้งรหัสผ่านเหรอ123แล้วกันสมัคร ID จากนั้นก็123เข้าเกม โอเคเพศชายครับ วันเดือนปีเกิด กรอกตามเลยแล้วกัน ไม่ฟังบทเรียนอย่าไปกดฟังบทเรียนนะ ผมลืมไปผมจะกดอย่างนี้ไม่ได้ ผมยังไม่ได้ตั้งค่า Oh my god แป๊บนึงนะผมยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ โอเค อ๋อ โอเคกลับมาละ เราจะทำการ setting ปุ่มก่อนอ๋ออันนี้เป็นปุ่มเดินโอเค WASD อันนี้ก็ โอเคพอเข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวเช็คปุ่มก่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้นะครับ นี่ตัว N ตัว Y สถานะตัวละคร อันนี้ก็จะเป็นแบบอัพเลือดอัพพลังโจมตีพลังป้องกัน skill การขับรถการเต้นการ regen นะครับ มีซื้อขายสัตว์เลี้ยงแล้วก็ การปลูก อันนี้เป็นรถส่วนตัว โอเค อันนี้แท็บดูคนเล่นนะครับ use นี่ก็จะเป็นปุ่มใช้ของนะ ปุ่ม use โอเค ก็เหมือนจะใช้ได้หมด อันนี้รับของนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้รับของเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ผมว่ามันลื่นนะ มันลื่นกว่าตัวอื่นนะ ตัวอื่นเนี่ยมันลื่นในมือถือก็จริง แต่มันไม่สามารถเล่นในโปรแกรมจำลองได้ แต่ตัวนี้สามารถเล่นในโปรแกรมจำลองได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวลองขึ้นรถดูแล้วกัน เฮ้ย ก็ เหมือนว่าจะไม่กระตุกเลยนะ เอาน้ำมันหมดแล้วเนี่ย โอเค บ้าเอ้ยไม่มีใครเติมน้ำมันเลย <laughs> น้ำมันหมด อ่ะก็ผมว่าเดี๋ยวเรา เสร็จสิ้นการทดสอบเพียงเท่านี้แหละ นะครับเอ้ยเดี๋ยว เอ๊ะ ต้องทำอะไรดีวะเดี๋ยวต้องลองไปทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมลองไปทำงานดูแล้วกันนะ อุ้ยเอ้ารถหาย โอ้บ้าเอ้ย โอ้มากอด <laughs> ทำงานอะไรดีวะเงินก็มีแค่ 2,000 ไม่มีงบพอจะทำงานใหญ่ๆด้วย โอเค ชิบหายแล้ว ผม <laughs> ชิบหายแล้ววิ่งมาสักไกล งานใกล้ๆนี้ที่สุดก็น่าจะเป็นงาน ตัดไม้นะครับเดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกัน อันนี้เป็นโปรแกรมจำลองนะอันนี้มันไม่ใช่ อ๋อ ผมสามารถเข้าแก๊งได้นี่หว่า แป๊บนึง ผมกลับจุดเกิดก่อนละกัน แล้วก็ เข้าแก๊งเหลือง โอเคเจ้า โอเค ตัวนี้ลื่นมากเลยนะไม่มีปัญหาอะไรเลยลื่นมากๆ กด N นะครับสตาร์ทรถ อ๋อโอเค ผมจะลองทำงานดูแล้วกันนะ บาย ปึ๊บ โอ้ย ค่อนข้างที่จะ control ยากนะใครที่เล่นในมือถือที่แบบชินแล้วก็อาจจะง่ายก็ได้ผมว่า โอเค เฮ้ยใครวะ ปึ๊บ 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 โอเค ก็ เหมือนจะได้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็สำหรับงานตัดไม้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ปกติ FPS มันก็นิ่งอยู่ที่60นะ โอเคเสร็จแล้ว โอเค เลิกงาน เดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่า ผมไม่ได้ซื้อ บัตรวาร์ปมาด้วยดิ โอ้ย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  เฮ้ย AssMax เอ้า ตัวผมมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไป ทดสอบตัดเหล็กดูก่อนละกัน อยากลองอีกอย่างหนึ่งว่ามันล็อกเป้าได้ปะ EPK นี้นะ ทดสอบยิงอย่างนี้ต้องทดสอบยิง อ๋อไหนอ่ะ โอเค ต้องลองครับต้องลอง ต้องเปิดโหมดเล็งอัตโนมัตินี่หว่าใช่ปะ มันอยู่ตรงไหนว่าเล็งอัตโนมัติวะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันน่าจะอยู่ที่เมื่อกี้แหละผมว่านะอาจจะไม่มีมั้ง อาจจะปิดไว้นะอาจจะปิดไว้นะครับ โอเค คลิกขวา อ๋อ นี่ไง โอ้โห ยิงง่ายเลยนะ อย่างนี้ยิงง่ายเลย ก็คือมันจะเป็นปุ่มยิงที่ง่ายมากๆ โดนยิงตาย โดนคอมยิงตายอยู่ดี <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม จบการทดสอบเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่เจอปัญหาอะไรก็ลองแจ้งเข้ามาดูนะครับสำหรับการ ใช้ APK ตัวนี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะลื่นนะ ตัวนี้น่าจะลื่นสุดละ ไว้เจอกันใหม่ครับซิวเกตุกูบ๊ายบาย